นานๆจะเข้ามาทีนะกับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวครอบครัวขนาดเล็กนะครับสภาพดีสีขาวด้วยนี่ครับ MG ZS ใช่ไหมเป็นตัว ZS เนี่ยเป็น iSmart ด้วยแหมสั่งการด้วยเสียงด้วยนะกับเจ้าตัวนี้มาดูใกล้ๆเลยนะกระจังหน้าก็สวยมากอย่างกับเบนซ์เป็นแบบ diamond อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกนะมาพร้อมโลโก้ MG ตัวใหญ่ มาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วด้วยนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะ แถมกระจกมองข้างเป็นสีดำดู two-tone สภาพดีมากมีไฟเลี้ยวอยู่ด้วยนะมือจับเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับ ระบบเบรกนะครับคันนี้ได้ดิสมาทั้งหมด4ล้อเลยนะสีขาวสภาพดีเลยเนี่ย ดูด้านหลังด้วยนะด้านหลังนี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ นี่ เป็นเปิดแบบออโต้นะครับไง ถือว่ากว้างขวางนะกับภายในด้านหลังที่ขนสัมภาระได้ขนาดนี้นะครับผมเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กที่ ดูดีจริงๆนะครับปิดได้เลยตรงนี้ ตัวนี้นะครับมีไฟเบรกด้วย3นะมาพร้อมปัดฝนหลังด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด3จุดนะครับ ทับทิม2มาให้คู่หนึ่งด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับไปคอนโซลหนังสภาพดีนะสีน้ำตาลสวยๆเลยเดินได้คู่อย่างนี้เลยนะเนี่ยแอร์เย็นด้วยนะแถม หน้าจอแบบสัมผัสด้วยนะครับแอร์ดิจิตอลหัวเกียร์คาร์บอน Kevlar ออโต้นะครับเบาะหนังครับสภาพดีนะไม่มีฉีกขาดนะเป็น two-tone สีน้ำตาลดำนะคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 89,000 เท่านั้นเองครับเป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะนี่กระจกไฟฟ้า4บานด้วยนะอันนี้นะและที่ทีเด็ดเลยก็คือนี่เลยนี่ ซันรูฟเปิดได้แถมยังเปิดได้แบบเต็มบานด้วย แบบนี้เลยนะครับกว้างๆนะครับรับลมร้อนดีมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันต่อดีกว่าครับตอนหลังนี้ก็กว้างขวางนะถึงจะ เข้าเลยแบบเป็นครอบครัวขนาดเล็กจริงๆนะแต่ครอบครัวขนาดเล็กก็จริงนะแต่ว่าพื้นที่โดยสารด้านหลังนี่กว้างมากนะครับ เบาะนี่ผมไม่ได้ขยับนะเมื่อกี้ผมนั่งเดิมๆเลยนะแล้วด้านหลังเนี่ยยังเหลือพื้นที่ legroom แบบนี้เลย headroom ก็เช่นกันนะแถมนะดูทัศนียภาพดูดีมากนะครับมันทำให้ดูโปร่งมากขึ้นด้วยหลังคาที่เป็นแบบนี้นะ พร้อมใช้งานมากตัวนี้ผมแนะนำเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับเรามาดูห้องเครื่องกันนะกับห้องเครื่องนะโอ้เดิมๆสนิทเลยกับคันนี้นะ น็อตไม่ขยับเลยนะทั้งฝากระโปรงข้างหน้าซ้ายขวาเดิมๆเลยนะครับโอเคพร้อมใช้งานมากเปิดราคากันเลยดีกว่านะกับเจ้าตัว MG 1.5 นะครับเป็นตัว ZX นะครับ ZS นะครับปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาติดต่อเข้ามาก็ได้ครับหรือโทรมาก็ได้เลยนะครับมาเอาไปเลยครับ